วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้เข้ากับธรรมชาติมาก
นี่นะดูรูปแล้วนะว่าน้องแพรกับน้องเอิร์ธไปยกเลิกโรงแรมที่จองไว้เถอะ
เอ้าทำไมครับนะ
ไปจัดที่เขาเขียวจะดีกว่านะน้องนะก็รูปมันน่ารักอย่างเงี้ยก็เอารูปทั้งหมดนะไปติดทางเข้างานแต่งไงโอ้ยแขกที่มานะต้องชอบแน่ๆ
นี่พี่ต้องยกเครดิตความดีความชอบให้กับผมเลยนะเพราะผมเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมา
โอ้ยซันไม่ต้องห่วงเลยเว้ยงานแต่งแกกับดาวเนี่ยเดี๋ยวฉันคิดคอนเซปต์ให้แกเองยิ่งกว่านี้อีก
ไม่ต้องแซวแซวไปไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าจะคิดคอนเซปต์ยังไงคิดมาเลยตอนนี้เอาให้เขาชอบผมซะหน่อยดีกว่า
อะไรอ่ะจะคิดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ น้าไม่ต้องยุ่งกับพอลล่าหรอกเฮ้ยดูรูปกันไป
จัดการเลยน้องสันไปจัดการเลย เป็นอะไร
วันยิ่งบ้า
สงสัยอากาศจะร้อนนะครับคงเป็นบ้าไปแล้ว
บ้าแดง
ไม่น่าไปรู้เลยว่าน้องดาวเองก็ชอบน้องซันน่ะ เฮ้ยกรี๊ดจนเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย อยู่ถึงพรุ่งนี้นะมีหวังคอแตกแน่เลย โอ้ย
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนนี่คะ
นะนี่พี่ ผมเห็นพี่กรี๊ดทั้งวันเลยกลัวเจ็บคอเลยเอาน้ำผึ้งมะนาวมาให้
ดูหนูของเบา ชุ่มคอ
นี่ถามจริงพี่เป็นไรปะเนี่ย พี่หลบหน้าผมแปลกๆหรือว่า พี่มีอะไรปิดบังผมอยู่
เปล่านี่คะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรปิดบัง
นี่พี่พอลล่าพี่อยู่กับผมมาเป็น10 ปี พี่โกหกคิดว่าผมจะไม่รู้
ไม่มีจริง
ๆ ได้ ถ้าพี่ไม่พูดความจริงกับผมเนี่ย ผมจะไม่ให้นี่
อะไรอะคะ
ยาหยุดถ่ายเพราะว่าน้ำผึ้งมะนาวแก้วนี้ผมใส่ยาถ่ายไว้เต็มๆ
ซันวางยาพี่ทำไมคะเนี่ย
พี่ก็แค่ยอมรับความจริงผมมาซะ ว่าพี่ปิดบังอะไรผมอยู่ไม่งั้นเนี่ยก่อนพี่ถึงห้องน้ำนะพี่ได้ขี้ราดเต็มกางเกงแน่
น้องซันไม่ต้องมาขู่พี่เลยค่ะ ก็แค่อืดลาดอะพี่ไม่กลัวหรอกเปลี่ยนเกงใหม่ก็จบ
ได้แล้วถ้าผมถ่ายคลิปเอาไว้อะ แล้วส่งให้พี่เทย่าพี่คิดดูนะถ้านักข่าวเนี่ยเขาพาดหัวว่าแฟนนักร้องหนุ่มชื่อดัง อึลาดกลางรีสอร์ทเขาใหญ่พี่คิดดูว่าพี่จืดเนี่ยอับอายขนาดไหน
น้องซัน
พี่บอกความจริงผมมาซะผมให้โอกาสพี่นับ1 2
บอกก็ได้ค่ะ คือ เรื่องที่พี่ปิดบังน้องซันน่ะ คือ เรื่องน้องเฌอค่ะ พอดีว่าวันก่อนนะน้องเฌอเขา เขาฉี่ราดที่นอนไงแล้วเขาก็ เลยขอให้พี่ปิดน้องซันไว้อะเพราะกลัวว่าถ้าน้องซันรู้จะล้ออะ
จริงเหรอพี่
จริงสิคะ ก็น้องเฌอบอกว่าถ้าน้องซันรู้ก็โลกรู้อะ กลัวว่าจะอับอายไม่กล้าสู้หน้าคนอื่นอะ ก็เลยขอให้อย่าบอกน้องซัน น้องซันเอายาหยุดถ่ายมาให้พี่เถอะค่ะเร็วพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยไม่ต้องกินหรอกพี่
เอ้า
ในแก้วนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลย
ฮะสรุปไม่มี
แค่หลอกพี่เฉยๆกะให้พี่แค่ยอมรับความจริงแค่นั้นแหละ แต่เฌอนะเฌอนี่ ไม่น่าจะปิดบังพี่ชายที่แสนดีคนนี้เลย
สรุปไม่มี
ไม่มี กินได้เลยนะอร่อยไหม
ขอโทษนะคะน้องเฌอ น้องเฌอ จะไปไหนคะ
เฌอตามหาพี่ซันอยู่ค่ะเฌอต้องรู้ให้ได้ว่าที่พี่ซันแซวเฌอว่าไหลจ๊อกไหลจ๊อกเนี่ยมันคืออะไร
อุ้ย ไม่ต้องไปอยากรู้หรอกค่ะเนาะปล่อยไปเถอะพี่ขอร้อง
ร้องเพลงอะไรคะ
โดเรมีโดเรมีซันลาหนูขอเวลาสัก3 นาที ไม่ใช่ขอร้องเพลงแบบนั้นค่ะขอร้องแบบอย่าไปสืบเลยอย่างเงี้ย
ทำไมขอร้องไม่ให้สืบล่ะคะ หรือเรื่องนี้พี่พอลล่าจะเกี่ยวด้วย
โอ้ยนี่ก็โยงเก่ง ถ้าพี่ไม่บอกน้องเฌออะน้องเฌอก็จะไปตามถามจากน้องซันให้ได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือ พี่บอกน้องซันไปว่า น้องเฌอฉี่รถที่นอนนะคะ
เอ้าไปบอกอย่างนั้นทำไมล่ะคะโชว์ไม่ได้ฉี่รถที่นอนซะหน่อย
โอ้ยพี่แซวเล่นแต่รู้แล้วก็จบๆไปนะคะไม่ต้องไปอะไรแล้วเนาะ
ไม่จบค่ะ พี่พอลล่าต้องมีอะไรปิดบังเฌออยู่แน่ๆจะต้องเกี่ยวกับที่พี่พอลล่าหลบหน้าพี่ซันใช่ไหมคะ
โอ้โห พี่น้องคู่นี้ไปเอาดีทางด้านนักสืบไหมคะ
ตกลง พี่พอลล่ามีความลับอะไรคะถ้าพี่พอลล่าไม่บอกเฌอจะบอกพี่ซันว่าพี่พอลล่าโกหกว่าเฌอฉี่รถที่นอน
ก็ ถ้าพี่บอกน้องเฌออะ น้องเฌอต้องช่วยพี่ปิดเป็นความลับนะคะ
เฌอสัญญาด้วยเกียรติของยุวกาชาดหมู่นกอินทรีเลยค่ะ
สีปีกเล็กใช่ อ่ะ โอเคค่ะ คือ อย่างนี้ค่ะ พี่ไปรู้มาว่า คุณน้องดาวอ่ะเขาสารภาพกับพี่ ว่าเขาเองก็ชอบน้องซันอยู่เหมือนกันน่ะ เอามือลงเลยค่ะไม่ใช่เวลามาชิด เพราะน้องดาวสั่งห้ามไม่ให้พี่บอกใครโดยเฉพาะน้องซันเพราะถ้าน้องซันรู้เนี่ยน้องดาวจะปลดน้องซันออกจากเป็นพิธีกรค่ะ
ชอบกันก็ไม่ยอมคุยกันผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะยากแท้
ก็ใช่เลยสิคะ แต่น้องเฌอรู้แล้วว่าต้องปิดเป็นความลับนะคะไม่งั้นน่ะน้องดาวเล่นงานพี่แน่เลยอะ
เฮ้ยแล้วถ้าเชอเจอหน้าพี่ซันอะเชอต้องทำหน้ายังไงคะเนี่ย
ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะแต่ถ้าอึดอัดก็แค่กรีดออกมา
โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมพี่พอลล่ากรี๊ดทั้งวันเลย โอ้ย พนามาหูเรื่องนี้กับเขาเลยคอย
ตอนแรกที่พี่รู้พี่ก็พูดแบบนี้เลยค่ะ
แทนที่จะกินอิ่มๆแล้วจะได้กลับห้องสบายๆต้องมาเดินอ้อมหลบหน้าพี่ซันเนี่ยพี่พอลล่าพี่พอลล่าไม่น่าเล่าเรื่องพี่ดาวให้เชอฟังเลย
อ้าวอ้าวอ้าวน้องเชอเป็นคนคะยั้นคะยอพี่เองนะคะ
แล้วตอนนี้พี่ซันก็คิดว่าเชอกลายเป็นเด็กฉี่รดที่นอนไปแล้วด้วยเสียประวัติหมดเลยอ่ะ
น้องดาวโทรมาค่ะ จะกรี๊ดทำไมคะเนี่ย
โอ้ยแค่ตอนนี้ได้ยินชื่อพี่ดาวมันก็หลอนแล้วค่ะ
ค่ะน้องดาว ฮะ อุ้ยเปล่าเลยนะคะพี่ไม่ได้หลุดพูดสักคำเลยค่ะ จริงๆค่ะพี่ยืนยัน นั่งยันนอนยันตีลังกายันให้ด้วยอ่ะ จริงๆ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยวุ่นวายจริงๆเลยค่ะคู่เนี้ย
ใช่ทำไมไม่คุยกันเองเนาะ
นั่นสิคะ
สรุปเรื่องที่พี่พอลล่าปิดบังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเชอ แต่เป็นเรื่องของดาว เรื่องอะไรวะ
ถ้าชอบดูซิทคอมเรื่องนี้ดูได้ที่แอปพลิเคชัน 1D หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน31 ช่อง GMM 25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change ครับ ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยครับ